ครับน้องวรยุทธ์ครับน้องวรยุทธ์รู้จักหลวงปู่จักปีแล้วครับ
ครับ 2-3 ปีนี่แหละครับ
โอ้เฮ็ดจั่งใดคือได้มาหาหลวงปู่
มากับพี่ติ่งนะครับ
โอ้
มาทีมงานนำกันนะครับ
ครับ
เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมงานครับ ได้มาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ช่วยกันครับ
อืม
เพื่อให้คนได้รู้จักครับ
เฮ็ดจั่งใดคือได้ศรัทธาหลวงปู่
โอ้หลวงปู่เราช่วยหลายอย่างครับ ขอได้ หลวงปู่นี่ขอได้ซุแนวครับ
ที่เอาเว้าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่เผื่อ
วัตถุมงคลหลวงปู่นี่ครับ
อืม
อย่างเช่นบอกว่าหลวงปู่ว่า มื้อนี้บ่มีเงินใช้เด้ว่าจั่งซี้ก็ขอได้เลย
อืม
พระหลวงปู่
โอ้
อธิษฐานหาหลวงปู่ซื่อนี่
โอ้
อยู่ซื่อๆมีคนซื้อพระซื้อหยัง
โอ้เอาเหรียญขึ้นมาอธิษฐานเลย
แม่นครับ อธิษฐานเลย พวกเขานี่ น้องมีไหมจั่งซั้นซี้คนที่ถามมาเรื่อยๆ
อืม
พลิกชีวิตได้เลยนะครับ
เป็นเหรียญรุ่นอื่นติที่เขาบูชารึเป็นเหรียญของหลวงปู่
เป็นของตอนนั้นหลวงปู่บ่ทันมีหยังครับ
โอ้
ก็คืออธิษฐานบอกหลวงปู่บอกต่อหน้าหลวงปู่เล้ยว่าขอให้ได้
โอ
นั่นแหละครับ ก็ได้อีหลีครับ
โอ
แล้วก็มาทำบุญกับหลวงปู่
้ ครับ
นั่นแหละครับพลิกชีวิต
โอ้อันนี้คือวรยุทธ์เห็นกับตัวเจ้าของเลย
แม่นครับพลิกชีวิตหลายคนครับอ้ายนำทีมงานนี่ก็พลิกชีวิตมาหลายครับ เพิ่นบ่มีเงินใช้เพิ่นก็อธิษฐานหาหลวงปู่นี่หลวงปู่ช่วยลูกศิษย์เบิดซุคนครับ
อืม อืม
หลวงปู่เลาบ่ถิ้มลูกศิษย์ ญาณหลวงปู่นี่
อืม
อิหยังก็เขาเอิ้นว่าดวงจิตหลวงปู่นี่ไปช่วยลูกศิษย์ทุกคนเลยครับ
โอ้ขอแต่เอิ้นหาอธิษฐานเอา
ไป แม่นครับขอแต่เอิ้นหาหลวงปู่ไปล่ะ <chuckles>
เออหลวงปู่เวลาลูกเอายกตัวอย่างอย่างวรยุทธ์เพิ่นเอิ้นหาเออหลวงปู่ผมบ่มีเงินนี่หลวงปู่รับรู้บ่ครับ
รู้ในนิมิตนั่นล่ะ
อืม
โอ้รับรู้ได้อยู่
อืม
เวลาเขาอธิษฐานหาเขาเอาเหรียญที่หลวงปู่สร้างขึ้นมานี่อธิษฐานเอาว่าเออหลวงปู่ผมบ่มีเงินผมอยากมีเงินมีทองหรือว่าอยาก
อืม
ได้เงิน
ครับ ขอให้ได้ใช้
โอ้
ขอให้มีเงินใช้ทำบุญจั่งซี้แหมครับ
โอ้ อื
ทำบุญ
ม
เลี้ยงครอบครัวจั่งซี้ก็หลวงปู่ก็ไปช่วย
โอ้
ถ้าเป็นไข้เป็นหยังจั่งซี้ก็อาราธนาพระศรีนี่
อืม
พระอาจารย์อยู่สกลเพิ่นก็บูชาไปครับเพิ่นเป็นไข้ตัวร้อนเพิ่นไข้สูง
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาพระศรีนี่ไปฮอด แล้วเพิ่นก็เลยว่าขอบารมีหลวงปู่ช่วย โตเพิ่นเซาร้อนเลยเย็นแล้วก็เซาไข้เลยครับ
อื ม
นี่แหละครับ
โอ้
บ่ธรรมดาหลวงปู่ ขนาดบ่ทันได้แกะกล่องเดะ <laughs>
อำนา อืม อำนาจพุทธคุณก็คักอยู่
แม่นครับ
ขออนุญาตแทรกถามว่าหลวงปู่ยังวรยุทธ์เลาอธิษฐานว่าเออผมบ่มีเงินหลวงปู่ผมอยากได้เงินไปทำบุญหรือว่าได้กินได้ใช้แล้วก็เหลือมาทำบุญนี่ หลวงปู่รับรู้อยู่บ่ครับ
รู้ในจิตด้วย
ดูในจิต
รู้ในจิตเลยติครับ
ถึงเที่ยก็มีเป็นสัตว์เป็นหยังมาบอกว่า
มี
มีสัตว์มีหยังมาบอก
โอ้ที่มีนิมิตหยังไปบอกหลวงปู่
หลวงปู่ แม่นครับ
ให้รู้ว่าลูกศิษย์ผู้นี้ผู้นี้
แม่นครับ
แต่นี่เขาสิรู้ได้นะครับหลวงปู่ว่าลูกศิษย์ผู้นี้เป็นคนมาขอพึ่งใบบุญหลวงปู่นี่
อีกามาบอกเรา
โอ้
กาบินมา
อีกาบินมาบอก
อืม
ก็คือเขาสิรับรู้
เขาสิรับรู้
ด้วยจิตว่าลูกศิษย์ผู้นี้ผู้นี้ขอพร
อืม
โอ้
มันบินมาทางนี้แล้วมัน คนทางพี่ล่ะมาเป็นมันบ่เว้าด้านนี้ก็มันด้านพี่ล่ะมา เหมือนกัน
แล้วหลวงปู่เมตตาเพิ่นจั่งใดล่ะเพิ่นคือได้เอาเนี่ยเพิ่นเคยได้เงินได้ทองขึ้นมาทันตาเลยแต่นี่
ก็เมตตาอันนั้นล่ะอัน พรหมวิหารภาวนานี่
โอ้ก็แผ่เมตตาให้
แผ่เมตตา
พอรับรู้ในจิตว่าเป็นลูกศิษย์ผู้นี้ส่งจิตมาหาก็คือแผ่เมตตาให้เลย เขาก็เห็นผล
เป็นผล
ผลทันตา
เออทันตาเลย
ครับ
เออ
อย่างเช่นมี ผมปวดหลังสิหลวงปู่ก็เป่าให้มันก็บรรเทาได้ครับ
โอ้ปวดหลัง
แต่ก็บ่ได้หายขาดแต่ว่าก็เป่าเรื่อยๆเอาจั่งหาย
อืม
ไปหาหมอมาหมดซุหม้องแล้ว ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
โอ้หมอนรองกระดูกทับเส้น
แม่นครับหลวงปู่เรามีน้ำมันงา
ครับ
มันงารักษาโรคได้ซุแนวรักษาได้ฮอดผีบ้าของหลวงปู่ทองทิพย์เลยตัวนี้
อืมอืม
หลวงปู่เราก็ใช้ซุแนว
ครับ
ปัวคนปัวเด็กน้อยเด็กน้อยไข้เด็กน้อยเป็นไห้ ไห้จั่งซี้ก็หายครับ
อื
หลวงปู่เราเก่ง
ม
รักษาโรค ต่างๆครับ
โอ
สมุน้ไพรหลวงปู่ก็เรียนมา
ครับ
พึ่ง <coughs> หลวงปู่รักษาช่วยเบิดน่ะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทั้งหมดนะครับ
อืม
ลูกศิษย์
แต่ว่าคนกับคนทางไกลบ่ค่อยรู้จักก็รู้จักกันแค่วงใน
แม่นครับ
เพราะว่า มันบ่ได้มีโลก social เผยแพร่หรือว่า
ใช่ๆ
เรื่องราวหลวงปู่ก็แทบบ่มีล่ะเว้าง่ายใน
แม่นครับ
สารบบแทบสิบ่มี
ครับ
ถ้าบ่มี คนที่มีประสบการณ์เว้าสู่กันฟังก็สิบ่มีคน ได้ถ่ายทอดออกไป
ปฏิปทาหลวงปู่ดีมากเลยครับ เขาช่วยทุกคนเลย
อืม
คือจั่งผู้กองแจ็คเสี่ยแจ็คนี่หลวงปู่เราบอกว่าให้ถูกเลขก็ถูกถูกทุกงวด
อืม
ตั้งแต่หลวงปู่บอกมานี่
<laughs> โอ้วาจาสิทธิ์เลย
แม่นครับไปเบิ่งในกลุ่มก็ได้ครับเพิ่นโพสต์หาหลวงปู่ตลอดครับ
อ๋อขอพรกับหลวงปู่นี่ได้ตลอดเลย
แม่นแม่นครับ เพิ่นมาทำบุญนี่แม่เฒ่าเพิ่นก็ซื้อมาอิหยังก็ซื้อมาถวายหลวงปู่ถูกงวดนี้ก็ถูกอีก10,000 งวดที่แล้วถูก 50,000ถูกลอตเตอรี่อย่างเดียว
โอ้โฮ โอ้ โอ้ซื้อแต่ลอตเตอรี่
แม่นครับ
โอ
หวยใต้ดิน้ก็ถูกแต่ว่า บางคนเขาเจ้าก็ตีบ่เป็นแล้วแต่วาสนาไผมันผู้ใดได้ก็ได้จั่งซี้ล่ะครับ
อืม อ้าวแต่นี่ถ้าเกิดคนบ่มีโชคมาหาหลวงปู่ ส่วนมากหลวงปู่แผ่เมตตาแบบใดครับเขาถึงมีโชคกลับไปแบบนั้นได้ครับ
ก็ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะ
โอ้
มีเงินมีคำมีหยัง
โอ้
ไป
โอ้ก็แผ่เมตตาจิตไปแต่เขาหั้นมีโชคของเขาขึ้นมา
อืม อืม
โอ้มันก็เป็นเรื่องแปลกเดะล่ะครับ
เสกน้ำมนต์นำหลวงปู่อาบน้ำมนต์หนุนดวงจั่งซี้แหมครับ
โอ้โอ้มาเสริมดวงเสริมบารมีกับเพิ่น
เสริมดวงแม่นครับ จากที่บ่เคยมีหยังก็พอแต่
อืม
รดน้ำมนต์กับหลวงปู่น้ำมนต์หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์เดะ เวลาถ่ายรูปนี่เป็น
อืม
กระแสอันนั้นเลยเดะครับกระแสรัศมีออกจากเหล็กไหลเลยครับอยู่ในน้ำมนต์
อ๋อครับ
หลวงปู่เสก ซึ่งปาฏิหาริย์ผม
อืม
กราบด้วยสนิทใจเลยครับ
อืมครับ
พระทั่วเมืองไทยผมกล้าเลย หลวงปู่นี่เสกพระนี่แสงออกนี่มีหลวงปู่ผู้เดียวครับ
อืม
ที่เสกแล้วเห็นเป็นแสงเป็นหยังออกมานี่ครับ
อ๋อเออๆถามเป็นความรู้แหน่มื้อนั้นที่ว่ามีการเผา พระศรีที่
ครับ
ตอนนั้นพระอยู่ในลักษณะใดครับ
อยู่ก็ธรรมดานี่ครับ
อยู่บนถาดติ
อยู่บนไฟครับ
อยู่บนสังกะสี
ไฟครับ
โอ้อ้าว
อยู่ในถ่าน อยู่ข้างบนถ่านครับ
โอ้เอาพระไว้บนถ่าน
ใช่ครับ
บ่มีหยังรองติ
บ่ครับ
อ้าวพระสิบ่ตกไปข้างใต้ติ
ตกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเฮ็ดหม้องไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ
เราเอาปูน้เราเอาอิหยังก็อิฐบล็อกกางไว้เป็นสี่เหลี่ยมไว้หมดแล้วครับ
โอ้เอาพระยิ่งร้อนก็ยิ่งแน่นยิ่งอบยิ่งอันนั้น
แม่นครับแม่นเป็นของโบราณครับเฮ็ด
เฮ็ดแบบโบราณอ๋อ
สไตล์โบราณแม่นครับ เผาอยู่นี่ล่ะนี่ใต้ร่มโพธิ์นี่ครับ
ครับ ตอนนี้พอเผาแล้วปุ๊บมันมีปรากฏการณ์ช่วงหนึ่งคือที่ว่า
แสงออก
ถ่ายรูปมีแสงออกมา
ถ่ายบ่ติดก็มี ถ่ายติดก็มี
อืม
เกือบกล้องร้างแล้วครับ กล้องผมตอนกดนี่ กล้องจนตึ๊ดๆๆๆเลยแหมครับ
อืม
<laughs> ซึ่งอัศจรรย์อยู่ก็ได้ขอหลวงปู่ก่อนจั่งถ่ายติด
ติ หลวงปู่มันปรากฏแสงที่ว่านี่เพิ่นถ่ายรูปตอนที่หลวงปู่ปลุกเสกพระศรีนี่ที่มีแสงสว่างลงแสงพาดผ่านองค์พระนี่ มันเป็นด้วยเหตุอันใดครับ
แสงสว่างมันมีแต่พวกเทวดาเขาลงสมพร
โอ้เทพเทวดามาเล่นนำมาให้ศีลให้พร
อืม
มาร่วม
สิ่งนี้ว่า
หมานี่หอนเต็มวัดเลย
อืม
หมาทุกตัว
โอ
หอนตั้งแต่
้
ตอนพิธีตอนเริ่มพิธีนี่หอนอยู่หั้นล่ะ
อื
จนแล้วพิธีพวกผมบ่ได้นอนเลย
ม เออโอ้อันนี้ที่ว่าเป็นแสงต่างๆคือหลวงปู่มองว่าเป็นเทพเทวดา
<laughs> นอนบ่หลับเลยนี่ล่ะ หมาหอน
มาสมพรนำ
มาช่วย มาสมพรนำ
อืมอัศจรรย์อยู่เดะนี่
ก็นิมนต์เพิ่นมาอันนั้นเนาะเชิญเพิ่นมาที่ทิศเนาะ
โอ้เพิ่นก็มาร่วมอีหลี
ในคลิปเสียงหลวงปู่ถือขันห้าแล้วก็หันหน้าไปทาง
เออ
ครับ
ตั้งสี่ทิศนี่แหละครับ
ครับผม
หลวงปู่เราบ่ธรรมดา
อืมก็เนี่ยดูในข้อวัตรเลาน้ำบ่สรงมา4-5ปีแล้วเดะเพิ่นรักษาข้อวัตรเลาได้ปฏิบัติของเลาได้
ครับ ปู่เราบ่สรงน้ำจักปีแล้วครับปู่4-5
โอ้
ปีแล้ว
5-6 ปีแล้ว
5-6ปีแล้ว
5-6 ปีแล้ว
บ่สรงน้ำแต่ว่าผิวพรรณเลาผ่องๆเดะล่ะ
ครับ ครับ
ผ่องงาม
หลวงปู่ทองทิพย์ก็บ่สรงคือกันบ่ครับ
เป็นที่
บ่สมด้วยกัน
โอ
หลวงปู่ทอ้งทิพย์ก็บ่สรง
โอ้ถือปฏิปทาแบบหลวงปู่ทองทิพย์มาเลยเด้อครับนี่
หลวงปู่ทองทิพย์สั่งหยังหลวงปู่เลาก็เฮ็ดตามหลวงปู่ที่บอก ทุกอย่าง
อืม โอ้ส่ำพอเป็นที่ไว้วางใจหลวงปู่ทองทิพย์ได้
ครับ
อืม ครับ โอ้หลวงปู่ทองทิพย์ก็ถือว่าพระชั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็นับถือเพิ่นหลายเดะถ้าสืบกัน
ครับ
หลาย
ลึกๆแล้ว
นับถือหลาย ผลของเพิ่นก็ได้อันนี้ ว่าอันนั้น บ่ใครอวดโตปานใด
ครับ อยู่สมถะ
ปู่เราบ่อวดตัว
อยู่แบบ สมถะแบบธรรมดา
อืม
แล้วแต่ผู้ใดที่รู้จักเพิ่นเข้าไปบ่รู้จักแล้วก็แล้วไป
ครับ
อืม
<chuckles> นี่เขาเอิ้นคือว่าพระดี อาจไม่ดัง
ไม่ดัง พระดังไม่ดี
พระดังอาจจะไม่ดี
แล้วก็อยู่บ่คือเขา
ครับ
อยู่คือเขาแต่บ่อยู่คือเขาหลวงปู่เราสอน
อืม
แต่ว่าก็อยู่คือเขาล่ะบ่อยู่คือเขา
สอนมา
บางปีบางพรรษาก็ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
บ่ได้ขึ้นมากุฏิก็มีเดะครับ
อืม
อืม
ตั้งแต่บวชใหม่ๆพู้นล่ะนอนอยู่ใต้ร่มไม้ก็ได้ โยมเขาเจ้าก็รู้จักดอก
อืม ครับ
ก็ไปมุงหญ้ามุงหยังให้ไว้ให้ว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ โอ้ บำเพ็ญพอวัตรแปลกๆดี
อืม
อยู่แต่ในมุ้งพร้อม
หายาก อืม
ไม่เคยออกจากมุ้งออกมาก็ออกมาแต่ธุระเท่านั้น
โอ้ นอกจากมีงานมีพิธี
ครับ แม่น หลวงปู่เราก็อยู่แค่เตียงส่ำนี้สิเฮ็ดเตียงใหญ่สิเฮ็ดห้องให้ใหญ่ปานใดเราก็บ่อยู่
อ๋อ อืม แล้วสิอยู่ได้แบบนี้
แม่นครับ วัดก่อนที่หลวงปู่อยู่นั่นเขาเจ้าสร้างบักใหญ่หนึ่งให้
อืม อืม ก็บ่อยู่
ก็บ่อยู่หลวงปู่เราต่อชะตาให้ต่อชีวิตได้
ครับ
ยายคนนั้นต่อชีวิตได้อยู่ เกือบ10 ปีอยู่นะหลวงปู่
อืม
เราเขาเลยสร้างพระใหญ่ให้หลวงปู่น่ะ
โอ้ คือเขาตาย เขาสิตายติเขารู้
แม่นบ่ครับ
อืม
ที่เพิ่นว่าไหมอยู่บ้านบุงค้าไหมครับ
อืม
หลวงปู่ต่อชะตาให้บ่ครับ
ต่อแต่ตายนะ
นั่นล่ะ
เหตุการณ์เขาเป็นจั่งใดครับ เขาคือได้ว่าไปต่อชะตาให้เขาครับ
แต่กี้มันสิเป็นวัดร้าง ก็ได้ไปอยู่หั้น5 ปีว่าซั่นเถาะ
ครับ
ก็เลยสร้างพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นมา คันพวกเจ้าบ่อยู่ดีมีแรงก็เจ้ามาบ่ายเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ
อ๋อ
ได้ความไป
โอ
หาย้เลยจากสิตายอย่าดิ
โอ้ จากป่วยๆหนักๆรู้ว่าเจ้าของนี่คือสิบ่ไหวแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
แล้วก็อภินิหารหลวงปู่ก็กำนันบ้านแก่งข่า แล้วแขนคอไปองค์เดียวเลยครับ เป็นพระร่วงเนื้อหวานของหลวงปู่
เป็น ลุก
สร้างบ่ถึง100 องค์แม่นนะปู่ครับ
บ่ว่าซั่น
บ่ถึง100 องค์พระร่วงรุ่นแรกของเรา
อืม
ยุคต้น
อืม
ยุคตอนเราสร้างตอนเราบวชใหม่ๆพุ่นล่ะ
ครับ
ทีนี้หาชมยากครับผมมีองค์เดียวผมก็ได้มาองค์เดียวรุ่นนั้นน่ะประสบการณ์กำนันเราใส่นี่
อื ม
เราบอกว่ารถขวม3 เที่ยล่ะ คนบ่เป็นหยังจักเที่ย
อืม อืม เป็นแต่รถ
<laughs> รถหมุนปุยๆ
<laughs> เป็นแบบนั้นก็บ่เอาเดะ
คนบ่เป็นหยัง
มันเสียแต่ค่าซ่อมรถก็บ่ไหว <chuckles>
นี่แหละครับ
อืม
ประสบการณ์หลวงปู่
อือ อัศจรรย์
หลายอย่างครับ
แล้วเราเรียนรุ่นล่าสุดนี่เป็นจั่งใดครับ เกิดปาฏิหาริย์บ่ เคยเห็นบ่
ภาษีนี่บ่
ครับ
นั่นล่ะที่ผมบอกนี่ครับ
ติ โอ้
ที่ว่าเกิดอภินิหาร นี่แหละครับรักษาไข้ได้นี่แหละครับ
อ๋อ
หลายอย่างครับคนเอาไปก็มีโชคมีลาภ เพิ่นก็ถูกเลขนำผมก็ถูกผู้ใดก็ถูกก็ยังว่าชีวิตเปลี่ยนเบิดซุคน
อืม ติ
ตั้งแต่แขนของหลวงปู่มาแล้ว
อ๋อ
เนี่ยแขนตลอดเลย
ครับ
บ่เคยขาดเลย
โอ้ เอ๊ยๆขออนุญาตถามเป็นข้อมูล สร้างมามีเนื้ออิหยังแหน่ครับ
มีเนื้อเหล็กเปียก
จักองค์ครับสร้างจำได้บ่
เนื้อเหล็กเปียกนี่ เดี๋ยวต้อง <laughs> เขียนไว้ผมลืม
อะฮะ
บ่ค่อย
ครับ
นั่นปานใด
บ่ได้จำเนาะ <chuckles>
<laughs> บ่ค่อยได้จำปานใด
เฮ็ ดไว้
เดี๋ยว
ครับ
ครับเนื้อเล็กเปียกนี่สร้างทั้งหมด68องค์ครับ
โอ้ครับ
เนื้อผงพุทธคุณ สร้าง199องค์
ครับ
ส่วนเนื้อดินสร้าง 3,000 องค์ครับ
โอ้
3,000 องค์
ครับ
เพื่อบรรจุอีกดิแต่ว่าเปิดจองแค่ 2,200 องค์
อืม
เอ้ย 2,002 องค์
ครับ
แล้วก็ ลูกอมพระศรี ลูกอมพุทธคุณผงที่มันเหลือจากพุทธคุณ
อืมๆๆเอามาปั้นเป็นลูกกลม
เอามาสร้างอีกก็ได้199องค์ครับมีแค่นี้ครับหลวงปู่สร้างทั้งหมดนั่นให้เปิดจองกัน
อืม
ตามพ.ศ. 2568 องค์ครับแค่นี้
อื ม โอ้แต่นี่พอส่วนหนึ่งเขาก็เอามาถวายหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็เอาไปเก็บไว้ใต้กุเลา
ครับเก็บไว้ใน ใต้กุแล้วก็เอาไปแจกทหารอยู่ชายแดนครับ
อื
แจกทหารที่ทุกมื้อนี้นะครับที่เขารบกันอยู่นี่
ม อื
ครับ
ม
แจกทหารปืนใหญ่ครับค่ายโศกเสือก นี่แหละครับ
ครับ
ที่แจกไป200องค์แล้วก็แจกทหารให้ผู้กองแจกเป็นคนเอาไปแจก อยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่แถวเพชรบุรีครับแจกพวกตชด.ครับ
อื
อีก 200องค์ครับ
ม ครับผม
นั่นแหละครับแจกไว้
อืม
ซอยสะบ้านเมืองครับ
ครับอ๋ออันนี้คือเมตตาบารมีหลวงปู่แผ่ออกไป
ครับ
ซอยทหาร
ครับ
ครับ